ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกครั้งนึงนะครับในคลิปจีนบ่ายครับจากช่องอาร์ตนิเคอินะครับ เช้านี้หุ้นน่าจะไม่เดินนะครับพอดีผมคิดก่อนหางเสียงผมยังไม่รู้ว่าหุ้นแนวทางหุ้นเป็นยังไงนะครับ จีนทะโลโถทิมเลยได้อย่างจีน จีนเบิ้ลตามนิเคอิเลย ช่วงที่ผมคิดยังไม่รู้ผมยังไม่ได้ดูผลนิเคอิเปิดบ่ายครับผมก็เลยคิดจีนก่อนเนาะจีนบ่ายประจำวันที่สิบนะครับ เมื่อเช้าจีนเบิ้ลสี่สี่เจ็ดสองนะครับจีนบ่ายนี้จีนเด่นแปดเก้านะครับเด่นแปดเก้าชอบเก้ามากกว่าแปดนะครับ เจาะครับ เดี๋ยวสักครู่นะผมเจาะไว้ไหน ศูนย์เก้าอ่า สี่เก้า ห้าเก้า แปดเก้า ครับแล้วก็ ชุดแปดนะครับห้าแปด สี่แปดครับอ่าโอเคครับประมาณนี้สำหรับจีนบ่ายครับหลักร้อยสี่มันน่าจะเหลือนะสักตัวนะผมว่าเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงครับ ใช่ บ่าย สี่อ่าบ่ายหลักร้อยใส่สี่นะครับร้อยใส่สี่ สี่เก้าแปดสวยนะครับสี่เก้าแปดสวยเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับ ห้าหลักร้อยแปด สี่วันเนี้ยสี่ สี่น่าจะยังเหลือน่าจะยังเหลือสี่น่าจะยังอยู่บนนะครับ สี่แปดสี่เก้าสวยครับสี่แปดสี่เก้าสวยนะครับ ยังไงลองพิจารณาดูนะครับแต่เมื่อถ้ายังไม่ค่อยเดินไม่มั่นใจหรือ ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับหรือเข้ามาชมอย่างเดียวไม่ต้องตามก็ได้นะครับ ดูอันไหนหุ้นเดินแล้วค่อยเล่นเนาะอันไหนหุ้นที่มันเดินดีค่อยเล่นอันไหนที่มันเดินตะกูตะกัก ก็เบาๆไปก่อนนะครับ โอเคครับจีนบ่ายประมาณนี้นะครับจีนบ่ายประมาณนี้ ผมคิดก่อนนี่คืออีบ่าย แต่ตอนคิดยังไม่รู้ผลทางเสียงเลยยังไม่รู้ว่ารอบเช้าจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคครับขอให้รวยจีนบ่ายครับจากช่องอาร์ตนิเคอีครับ